ในระหว่างทางได้ข่าวมาว่าเราเป็นสายเทเหมือนกัน
ค่ะ เมื่อก่อนค่ะพี่แพทเมื่อก่อนแบบ
ยังไงซิทำไมซิ
เมื่อก่อนตอนที่อยู่เชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยเราจะเป็นแบบ
เอาเป็นคนเหนือกับเจ้า
แม่ละเจ้าเป็นคนละปูนเจ้า
เออ เป็นคนลำพูนกับเจ้า
ใช่ค่ะเหมือนตอนนั้นเรายังไม่ได้รู้จัก รู้จักคำว่าอนาคตอะพี่มันเหมือนแบบเราเราเด็กแล้วเราก็เหมือนคบไปแบบสนุกไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยใครเข้ามาอุ๊ยก็คุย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 อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเขาเรียกว่าวัยรุ่นเนาะพี่เนาะมันมันคือวัยของมัน
เอออ่าอ่าอ่า วัยรุ่นวัยรุ่น อืม
แล้วหนูก็รู้สึกว่าเออช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราใช้ชีวิตอะ
อืม
เราก็เราก็แบบเออเล่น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 ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอคนเข้ามาเรารู้สึกว่าคนนี้ไม่โอเคมีคนใหม่ที่ดีกว่าแล้วก็เทเขาแล้วก็อย่างเงี้ยแล้วก็ไปอย่างเงี้ยค่ะ
เออ วัยรุ่นเธอไม่ผิด
วัยจริง
อืม
ๆมีมี รู้สึกแบบไม่ดีเลยกับคนนั้นอะทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกแบบอยากจะขอโทษแต่ไม่มีโอกาสที่จะได้คุยค่ะ
เออ ทำไมอ่ะ
ตอนนั้นเพิ่งเข้าวงการแล้วเราก็เหมือนพอเข้ามาแล้วมันมีคนเข้ามาหลายคนนะพี่มันเหมือนแบบ
เออเข้าใจ
สีสันอะ
เออเออเออ
จาก
บ้านนอกเข้ากรุงนี้ดีกว่าบ้านนอกเข้ากรุงเออแสงสีอะไรอย่างเงี้ย
คือเข้ามาปุ๊บแล้วคือแบบ เออเจริญหูเจริญตาไปหมดเลยแล้วก็คนก็เข้ามาเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออเออ
จนเรารู้สึกว่าเราต้องใช้ชีวิตก่อน
เออ
มันมันเป็นช่วงที่เราแบบเฮ้ยเราเป็นวัยรุ่นเราต้องใช้โมเมนต์นี้ให้มันแบบเต็มที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนั้นเรามีแฟนอยู่
ตอนนั้นมีแฟน
ตอนนั้นมีแฟนแล้วก็เข้าวงการ
มีแฟนแต่ยังไม่ได้คบกันนานอย่างเหมือนแบบหนูพอหนูเข้าวงการมาได้สักแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ไปเทเขา แล้วก็เทโดยที่แบบไม่รู้จะบอกด้วยยังไงเพราะเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรเขาไม่ทำอะไรไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเราต้องรีบรีบรีบเทเขาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันเดี๋ยวเขาจะรักเรามากกว่านี้หนูรู้สึกอย่างนี้เดี๋ยวมันจะเป็นการเห็นแก่ตัวคือเหมือนแบบถ้าเรารู้สึกว่าคนนี้ไม่ใช่แล้วเราต้องปล่อยเขาไปดีกว่าแต่เราไม่รู้ว่า
อืมอืม เขาไม่มีอะไรเออ เคลียร์ตัวเองเคลียร์ตัวเอง อ่าอ่า
เราจะบอกเลิกเขายังไง
เขาเขาไม่มีอะไรที่เราจะแบบ
ใช่เราไม่รู้จะบอกเลิกเขายังไงแล้วหนูรู้สึกว่าคนนี้บอกเลิกไปเขาไม่ยอมแน่
อืม
เขาไม่ยอมเขาไม่ยอมเลิกกับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยใช้วิธีแบบเปลี่ยนซิมตัดเบอร์ หายไปเลย หนีเลยแล้วเขาก็ติดต่อเราไม่ได้เลยแล้วก็ไม่ให้เพื่อนแบบห้ามบอกด้วยว่าเราอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยห้ามบอก
รอ เออเออเราก็เลยรู้สึกไม่ดีนะวันนั้น
ใช่แล้วแล้วพอมาถึงนะตอนเนี้ยเรามองย้อนกลับไปแล้วแบบเฮ้ยทำไมเราไม่บอกเขาหน่อยไม่บอกเหตุผลเขาทำไมไม่บอกเลิกเขา
อืมอืมอืม
คือถ้าเราโดนแบบนี้นะตอนนั้นเราก็คงเสียใจมากอะไรอย่างเงี้ยแต่เราแบบอยากจะย้อนกลับไปขอโทษเขาเหมือนกันนะแต่เราตอนนี้คือมันไม่มีเบอร์ติดต่อแล้วมันก็หายกันไปก็เลยแบบไม่รู้จะยังไง
อืม ก็ อันนี้เขาเรียกความแก้ว เทจะเป็นอย่างนี้แต่นี่คือความแก้วเออ
<laughs> ถ้าเขาได้ดูอยู่นะคะก็ ขอโทษจริงๆขอแบบขอโทษนะ คือตอนนั้นเราเด็กอ่ะอืมแล้วก็แบบรู้ว่าตอนนี้เขาก็คงอาจจะใช้ชีวิตที่มันแบบดีกว่าตอนนั้นด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็อยากจะขอโทษจริงๆค่ะอยากให้อโหสิกรรมให้เราด้วยนะ
เออ อืม โอ้
ก็เราไม่รู้ไงว่าเขาจะแค้นเรามากหรือเปล่า เราไม่รู้เลยว่าเขาคิดยังไง หรือเขาอาจจะไม่ได้คิดเพราะเขาก็อาจจะมีคนใหม่
อืม
อาจจะมีครอบครัวไปแล้วก็ได้เราก็ไม่รู้ไงแต่ใช่แต่หนูว่า
แต่ขอโทษไว้ก่อนดีกว่า เผื่อกำลัง
ความรู้สึกเราคือเราอยากขอโทษ
เผื่อกำลังจะเผาพริกเผาเกลือ
<laughs> ใช่เราก็ไม่รู้
เผื่อเผื่อ จะได้เออโกยพริกโกยเกลือเก็บไปใส่เออ
เอออะไรอย่างงี้ไง
เขาลืมไปแล้ว
ใช่